ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่าสวัสดีค่ะ ก็ได้จบเรื่องบทสวดรัตนสูตร ที่ตั้งสัจจกริยาอ้าง พระคุณพระรัตนตรัยเพื่อปัดเป่าภัยโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้าเรื่องโควิดก็ได้บอกความหมายเกี่ยวกับคำว่าประหยัดกับขี้เหนียว วันนี้เราก็กลับมาเรื่องเศรษฐีในพุทธกาลของท่านสิทธโรกันต่อค่ะ ในตอนที่ชื่อว่าโกศยะเศรษฐี มาฟังนะคะว่าเขาเนี่ยขี้เหนียวกันขนาดไหน Rajitkaew ก็ได้ค้นเพิ่มเติมค่ะนะคะ แล้วก็ได้ความว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะ อรรถกถาขุททกนิกายคาถาธรรมบทบุพวรรคที่สี่ค่ะ เรื่องโกศยะเศรษฐีผู้มีความตระหนี่ ที่กรุงราชคฤห์ในนิคมสักการะ โกศยะมีสมบัติมากค่ะ มากถึงแปดสิบโกฏทีเดียว แต่ว่าเขาจะไม่ใช้อะไรเพื่อตัวเอง ไม่ใช้เพื่อครอบครัว จะพูดไปใหญ่ค่ะ ที่จะให้คนอื่น แล้วก็ทำบุญให้กับสมณพราหมณ์ วันหนึ่งค่ะ พระบรมศาสดาก็ทรงตรวจดูหมู่สัตว์นะคะ ว่ามีใครเนาะที่พระองค์จะทรงแนะ สอนให้บรรลุธรรมได้ ก็ได้ทรงเห็นค่ะ ทรงเห็นอุปนิสัยของโกศยะเศรษฐีและภรรยาที่จะบรรลุโสดาปัตติผลค่ะ โอ้ แต่ว่าทั้งคู่อยู่ห่างพระองค์ถึง สี่สิบห้า โยชน์นะคะ การเดินทางในอินเดียสมัยก่อน มันไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้นะคะ ดังนั้นระยะ สี่สิบห้า โยชน์เนี่ยนับว่าไกลมากมากค่ะ และในพรุ่งนี้เราก็มาฟังกันต่อนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆก็กดไลค์จริงไหมคะ แล้วถ้าเพื่อนๆแชร์ เพื่อนๆก็จะเพิ่มบุญกุศลจากการที่ให้ทำเป็นทานด้วยค่ะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ